สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ธนาคารออมสินได้จัดงานแถลงข่าวร้อยล้านดวงใจ ร่วมกินเจถวายในหลวงค่ะ โดยมีคุณเลอศักดิ์จุลเทศนะคะ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเป็นประธานค่ะ
ก็อยากจะเรียนว่าในช่วงแต่ละเดือนนะครับของปีที่ท่านย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 84 นั้น มีกิจกรรมดีๆงามๆที่เราคิดว่าจะเป็นการทั้งเทิดทูนจะเป็นการที่จะ บำเพ็ญบุญนะฮะหรือกุศลบุญต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับในเรื่องของพระสุขภาพพระพลานามัยนะครับและเป็นการ เสริมทั้งบุญและบารมีเพื่อให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีพระชนมายุยิ่งยืนนานและเป็นพระประมุขนะครับเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับ พระสงฆ์นิกรและก็ประเทศไทยเนี่ยตลอดไป ในช่วง 9 วันฮะคือตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 5 เองเนี่ยนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะฮะโดยประมาณช่วงทุ่มครึ่งนะฮะเราเองเนี่ยจะเชิญ เรียกว่าพระภิกษุนะฮะ เรียกว่าถือว่าเป็น ผู้ที่ทรงศีลนะฮะ มาให้คำแนะนำนะฮะในช่วงระหว่างการถือศีลและกินเจในช่วง 9 วันเนี่ยครับ
南山的观世音，手持莲花，法身清净。南山的观世。